สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาทำ playlist คาวิกิอีกแล้วนะครับ วันนี้ KNOW Name จะพาซิ่งนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราจะมาหาแหล่งซ่อมรถอีกหนึ่งแหล่งนะครับ ที่ ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะครับ พอดีนะครับเรามี Mercedes-Benz C 200นะครับสวิตช์ตัวเปิดพับกระจกนะครับ มันเปิดได้แต่ปิดไม่ได้นะครับ แล้วเราเช็คแล้วตัวกระจกไม่ได้เสียนะครับสวิตช์เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่าซ่อมได้ไหมนะครับ หรือจัดการกับตัวพับกระจกยังไงได้บ้าง เดี๋ยวมาดูครับว่าร้านนี้ TM Sound เขาเก่งเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน มาดูอาการรถนะครับ อาการรถเป็นไงครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้กดพับเข้ามาแล้วกางออกไม่ได้แล้วก็ปรับมุมมองซ้ายขวาไม่ได้ทั้งสองด้านเลยนะฮะ
ใช่กดกลางออกไม่ได้ ไม่ได้สองด้านแล้ว แต่ตอนแรกปรับได้
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเค ปรับไม่ได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้พับเข้าแล้วแต่พับออกไม่ได้เดี๋ยวพี่จะเอามาซ่อมใช่ไหมครับ
พับแล้ว ใช่กางออกไม่ได้ จะถอดสวิตช์ออกไปซ่อมมา
ถอดสวิตช์ออกไปซ่อมโอเค
ครับ
เดี๋ยวดูช่างก็นะครับ ร้านนี้เขาจะรับเปลี่ยนอุปกรณ์ พวกสวิตช์ประตูนะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวช่างเขาจะซ่อมยังไง อันนี้ถอดทั้งสวิตช์เลยฮะเดี๋ยวไปลองซ่อมทั้งสวิตช์
ฮะถอดไปทั้งชุดเลยครับ โอเค
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาจะจัดการสวิตช์ยังไงบ้าง ในห้องทำงานของพี่ธงชัยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่จะมีพวก จริงๆพี่ธงชัยรับทำอะไรบ้างอะครับ
ก็เป็นพวกกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะไฟฟ้าของรถยุโรปอะไรพวกเนี้ยครับผม
นะครับ รถยุโรปใช่ไหมครับอ๋อผมเจอบ่อย
ก็เน้นไปทางรถยุโรปแต่จริงๆก็ทำทุกยี่ห้อนั่นแหละฮะแต่ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยุโรปเพราะ คือบางทีเปลี่ยนใหม่มันก็แพงอะเนาะก็ลูกค้าก็พยายามจะหาที่ซ่อม
ใช่ครับ
คือบาง
อาการที่พี่ซ่อมได้คือยังไงครับพวกสวิตช์ไฟฟ้า
สวิตช์กระจกไฟฟ้าสวิตช์กระจกมองข้างสวิตช์ปรับกระจกทั้งหมดแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกถ้าเป็นอย่างรถเบนซ์รุ่นพวก S Class ก็จะเป็นพวกประตูดูด
ที่อ๋อที่ดูดทำงานไม่ได้ก็มาซ่อมได้
อ่าใช่ฮะประตูใช่ครับซ่อมได้อย่างที่วางที่เห็นเนี่ยก็คืออันนี้ก็มีลูกค้าส่งมาซ่อม <laughs> ก็จะ
ถอดมาซ่อมได้อันนี้อะไรฮะชุดดูด
ครับ ครับกรอนประตูนี้เป็นของรถเบนซ์S280 W220 นะฮะอันนี้ลูกค้าจะส่ง
ซ่อมประจำ
ใช่ฮะซ่อมประจำซ่อมทั้งหน้าร้านแล้วก็จะเป็นของตามอู่เบนซ์อะไรส่งมาให้ซ่อม
ตามอู่เบนซ์ซ่อมอ๋อ
ใช่ฮะ ส่งมาให้เพราะว่าพวกนี้ถ้า กรมือสองเลยมันก็จะเอาไปใช้มันก็จะไม่ทนแต่ของเราเราจะหล่อพวกไอ้กระปุกดูดขึ้นมาใหม่บางทีก็ใช้เป็นโลหะอะไรขึ้นมาแทน
คือ rebuild ไปเลย
ใช่ฮะรีวิวไปเลยฮะ
เนี่ยผมเจอแหล่งแล้วนะครับ
<laughs>
เนี่ย
แต่คือส่วนใหญ่จะเน้นซ่อมนะครับเน้นซ่อม
ซ่อมแล้วก็รีบิวใหม่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่พวกนี้ก็คือจริงๆก็ซ่อมได้ต้องมาดูอาการถูกไหมครับ
ใช่ครับก็จะดูพวก contact ภายในมันว่าโอเคมันไอ้พลาสติกมันมีเปื่อยมีจมไหมถ้ายัง ซ่อมแซมก็พยายามจะซ่อมแซมให้ได้นั่นแหละฮะ
ผมถามอีกอย่างหนึ่งผมขาย W220 เยอะมากเลยประตูดูด
ครับผมครับ
ถ้าดูดส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้นะครับสมมตินะซื้อมามือสอง
ครับ
มาซ่อมเนี่ย worth เดี๋ยวนี้ราคาซ่อมถูกลงเยอะไหมครับ
หมายถึงตัวไหนนะฮะ
ตัวเนี่ย Benz S Class เนี่ย
อ๋อ X Class 200ตอนนี้ที่ซ่อมอยู่เลยนะครับผมซ่อมพร้อมถอดใส่ให้ที่หน้าร้านประกอบให้เรียบร้อยจะอยู่ที่4,500 บาทต่อบาน
4,500
ใช่
จากดูดไม่ได้กลับมาดูดได้แต่ก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเสียที่ตรงไหนถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ เช็ค คืออย่างนี้เลยครับถ้าเป็นตัวกรอนดูด S Class 200เนี่ยซึ่งมีปัญหาเยอะมากพลาสติกมันจะกรอบ
อืม
คือถ้าก่อนถ้าไม่ช้ำมากผ่านการซ่อมมาบ้างแล้วแต่ไม่ถึงว่าแบบดัดแปลงจนไม่เหลือสภาพเดิมอย่างนั้นเราจะดูความช้ำของก่อนแต่ถ้าแตกแบบ standard มาอย่างเงี้ยซ่อมได้หมดนะซ่อมได้หมด
อ๋อ
ก็คือผมจะมีซ่อมไว้เลยก็คือสามารถสับเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เลยแต่เราคิดในราคาซ่อมพร้อมการันตีให้1
อ๋อ
ปีครับ
โอ้โหเราเจอแหล่งแล้วนะครับเดี๋ยวดูพี่เขาซ่อมดู
<laughs> ครับผม
ลองแกะดูนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นพวกสวิตช์ไอของไอ้210สวิตช์เบาะนะฮะ
210สวิตช์บอก
โอเค สวมด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
พี่เขาค่อยๆง้างอยู่นะครับ
ครับผม
คนต้องมีประสบการณ์จริงๆนะครับไม่งั้นง้างหักหมด
ใช่ใช่ ต้องง้างง้างให้มันเปิดทิปทุกด้านข้างทุกตัวก่อนนะฮะให้เปิดทุกตัวก่อน พอเปิดทุกตัวแล้วก็ค่อยเดี๋ยวหาอะไรมาค้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอหยิบ
ก็แกะเรียบร้อยนะครับ
นะฮะ
อันนี้คือหน้าสัมผัสใช่ไหมครับ
ใช่หน้าสัมผัสรุ่นนี้จะเป็นก็เรียกว่าไอตัวกดมันจะเป็นคาร์บอน
เรากดเป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอน
อ๋อ
จะลองกดใช่ไหม
กดแล้วมันจะไม่มัน
ใช่ฮะมันก็จะสื่อกันว่าโอเคคือตอนนี้มันจะมีเห็นไหมตามช่องมันจะมีหยักหยักหยักอยู่
อ๋อซึ่งมันอาจจะไม่สะอาด
เพราะเพราะ ใช่อาจจะไม่สะอาดสกปรกอย่างเงี้ยมันก็ต้องคือถ้า ถอดเองได้มันก็สามารถพอจะดูเองได้นะครับเพราะพอเราไปซื้อพวกเนี้ยมันจะไม่ขายเฉพาะกระจกมองข้างมันจะมาทั้งสวิตช์ไฟอย่างนั้นมาใช่มาทั้งสวิตช์อยู่ก็
ใช่ มาจะมาทั้งสวิตช์เลย โอเคอันนี้ก็พี่รับซ่อมเลย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวรอให้พี่ดูจัดการเลยแล้วนะครับขอบคุณครับ
อ้าวได้ครับได้ครับครับ
คันนี้ซ่อมอะไรครับพี่
คือ surround ลำโพงหยิบลำโพงตัวที่เปื่อยมาให้ดูนิดหนึ่ง ลำโพงทั้งสี่ตัวนะฮะพวกเนี้ยลำโพงมันจะติดกับตัวแผงโครงสร้างเมื่อกี้ไม่รู้ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้ไหม
ครับ อ่า มันยังไม่ได้ถ่ายฮะ
อ๋ออย่าง
ลำโพงเป็นอะไรครับ
คือลำโพงของรถเบนซ์เนี่ยฮะ surround มันจะเปลี่ยนอย่างนี้ทั้งหมดเปื่อยออกหมดเลยฮะ
อ๋อมันจะติดเลย
แล้วใช่ฮะแล้วเวลาเปิดมันจะมีเสียงแปลกแปลกแปลก
แปลก แบบเคยเจอ
ใช่คือถ้าลูกค้าไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่อยากชอบลำโพง standard อยู่อะไรประมาณนี้เพราะเปลี่ยนใหม่นะฮะแต่หาลำโพงเทียบเคียงเขาก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็มีวิธีง่ายๆครับเปลี่ยน
สูง
surround
อ๋อ
คือบาง
อันนี้ตัว W 21211
สองสองสองหนึ่งสอง
เอ้ย 212โทษที
บางรุ่นมันจะถอดออกมาอย่างนี้ได้แต่ 212นี่ถอดไม่ได้คือเขาจะใช้ตัวลำโพงเนี่ยติดกับโครงไอตัวแผ่นในกระจกแผ่นยกกระจกเลยประมาณนี้จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ แล้วอย่างตัวนี้ครับ
นะฮะ ตัวนี้สามารถถอดลำโพงออกมาได้
ตัวนี้ซ่อมอะไรครับพี่คันนี้
โอ้อันนี้ทำหลายอย่างฮะลูกค้าซื้อมานี่ประมาณว่า คือผมรับรีวิวพวกเบาะรับพ่นหนังภายในด้วย
อ๋อลบบิวภายในเลย
ก็คือ คันนี้ลูกค้าเพิ่งซื้อมาก็มี เซ็นทรัลล็อกใช้ไม่ได้ ประตูไม่ดูดอยู่3บานฝาท้ายไม่ดูดแล้วก็
ฝาท้ายไม่ดูด
เบาะบางตัวบางฟังก์ชันก็ปรับไม่ได้ครับผม
ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ตัวยาวใช่ไหมครับ
ครับตัวยาวครับ
ผมจำได้ตัวยาว
แต่นี่ทำแล้วสมบูรณ์แล้วก็เหลือลูกค้า
อันนี้ดูดไหมครับปิดยัง
ตอนนี้อันนี้ดูดแล้วฮะดูดแล้ว
ดูดแล้วนี่ดูดนิ่มนวลดีนะฮะ
ดูดแล้วครับ ดูดปกติแล้วฮะ
เราขายบ่อยครับคันนี้
ก็เหลือเก็บงานคันนี้มีลูกค้าเพิ่มเติมก็คือใส่ในส่วนของกล้องถอยหลัง
กล้องถอยหลังแล้วติดกล้องเพิ่ม
เพราะ ใช่เพราะลูกค้าเปลี่ยนจากเครื่องเดิมเป็นจอ Android ฮะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นจอ Android
เป็นจอ Android
อ๋อก็ที่จัดการได้หมดเลย
ใช่ฮะหมดเลยครับแล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกอะไรเรารับทำหมด
แล้วคันนี้ครับเหมือนกัน
คันนี้เหมือนกันฮะ
ประตูดูดเหมือนเดิม
ประตูดูดเหมือนกันฮะไว้แล้วนะครับ
อันนี้คือตัวที่พี่บอกใช่ไหมครับว่ากรดูดที่เสียบ่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือกรด้านหลังนะฮะ
กรด้านหลัง
เนี่ยคือโดยมากเลยก็กระปุกลมตัวนี้จะแตกออกมาคือแตกออกมาที่เรามองเห็นนะครับมันจะไม่ได้แตกแค่ไอตัวกระปุก
อ๋อ กระปุกนี้นะครับที่เขาบอกว่าชอบแตกเพราะแตกมันจะไม่ค่อยดูดใช่ไหมครับอันนี้คือที่แตก
อัน นี้คือที่ตัวที่ยังไม่ได้ซ่อมนะฮะ
อ๋อ
คือโดยมากเนี่ยจะไปซื้อก็คือจะสภาพนี้มามือสองแต่ถ้าสภาพดีๆนะฮะ คือตอนที่เราไปซื้อ
ครับ
มันก็จะยังดูสวยนี่แหละแต่พอ มีแรงดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะแตกออกมา
อ๋อพลาสติกตัวนี้จะแตก
ใช่นะฮะมันไม่ได้แตกแค่ตัวนี้มันแตกนี้ด้วย
คือพี่เปลี่ยนซ่อมตัวนี้มาเลย
ตัวนี้ฮะตัวภายในนี่เราทำใหม่
อ๋อทำใหม่มาเลย
คือภายในนะฮะภายในคือตัวนี้
อ๋อภายในตัวนี้ใช่ไหมครับ
เราก็จะตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกแล้วก็เราทำอลูมิเนียมครอบเข้าไปใหม่แล้วตัวนี้เราก็ fix ใหม่แล้วที่สำคัญคือยางพวกนี้ต้องไม่รั่วนะฮะ
อ๋อเป็นตัวพวกระบบดูด
ฮะครับผม
อ๋อนี่พี่ทำตรงนี้คือทำเสร็จแล้วมาพร้อมเปลี่ยนเลย
ครับผม มาพร้อมเปลี่ยนครับ
4,500
ใช่ครับไม่ต้องมารอซ่อมเราก็สับเปลี่ยนได้เลยใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวนะครับต่อบาท
อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะได้แนะนำให้ลูกค้าถูกครับ
<laughs> ได้ครับได้
โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ
ครับเก็บนะครับ
ปิดพับเก็บได้ เปิดอีกทีนึงได้ใช่ไหมครับตอนแรกมันเปิดไม่ได้
ครับ ตั้งทำงานปกติ
แล้วก็ปรับได้เหมือนปกติใช่ไหมครับ
ปรับมุมมองนะครับด้านขวาโอเค ออก
ขวา
เข้า
เข้าได้ขึ้น
บน ล่างนะครับ
ครับ
ด้านซ้าย
ฝ่งนู้น
ติดัตั้ง
เรามองไม่เห็นนะแต่เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ดูลองดูมุมกระจกก็ได้ฮะ
กระจกได้แล้ว โอเค
ลงล่าง ขึ้นบน ก็ทำงานครบทุกตัวครับ
ผมถามอย่างครับพี่แล้วสุดท้ายอาการเนี่ยอะไรเสียครับพี่
ครับ ก็ contact หน่อยฮะ
คอนแทคเสียใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ contact
อาการเป็นยังไงครับพี่ปกติ
คือ contact เนี่ยไอตัวคาร์บอนอ่ะมันจะเคลือบอยู่บนยางตัวที่ไปกด
ใช่ครับ
contact switch ที่ชี้ดูในตอนแรกนะฮะ
อ่าฮะ
มันเสื่อม
มันเสื่อม
เราก็ต้องหาวัสดุอื่นที่มันเหนี่ยวนำกระแสได้ ใส่เข้าไปแทน
ก็คือซ่อมเลย
ซ่อมอะไรครับ
พี่ ที่นี่รับซ่อมที่เกี่ยวกับพวกระบบไฟเลยสวิตช์ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
พวก ใช่ฮะ สวิตช์ถ้ากลไกภายในแต่ไม่ใช่ว่าพวกกรอบเกิบอะไรพวกนี้แตกนะฮะถ้ากรอบเกิบพวกนี้แตกมันก็จะมีชุด part ตัวนี้ขายแต่ไม่เกี่ยวกับวงจรด้านในถ้าวงจรด้านในมันก็ซ่อมได้นะฮะแต่ถ้าพวกขาหักอะไรพวกนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวแล้วก็สวิตช์เบาะ
ชุด part ของเขา นั่นนะครับ สวิตช์เบาะ
ที่เสียบ่อยๆนะฮะอย่าง203เนี่ยสวิตช์เบาะนี่ก็จะมีทั้งสวิตช์ตัวปรับพวงมาลัยสวิตช์เบาะโดยรวมสวิตช์เบาะตัวนี้มันจะมีกล่อง memory อยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ
อ๋อสวิตช์ส่วนใหญ่ที่เสียถ้าสมมติเปิดปิดไม่ได้
ส่วนแบบที่เสียก็คือประมาณว่ารวนก็คือว่าปรับเดินหน้าจะเป็นถอยหลัง
ลวน อ่า
ปรับถอยหลังเป็นเดินหน้าคือมันจะรวนไปหมดประมาณนี้อันนั้นคือ
ก็เช็คที่กล่องก่อน
ต้องกำหนดใช่ครับหรือว่าบางทีก็บางฟังก์ชันแบบว่าปรับเอนอย่างเงี้ย ก็จะไม่ทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะถอดตัวนี้มาไม่ทำงานเลยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีจุดเสียสองจุดคือ contact switch ในนี้
ครับ ครับ
กับกล่อง memory เพราะบางที
กับกล่องเมมตรงนี้ใช่ไหมครับ
เราจะทำควบคู่กันนะฮะคือ ซ่อม contact switch ในนี้
ครับ
แล้วก็ถอดกล่อง memory มาล้างออกล้างถอดออกมาถอดกล่องมาเลยนะครับชักปลั๊กถอดกล่องมาแล้วก็
อ่าฮะ
reset ใหม่ reset ก็หมายถึงว่าแบบถ้า
reset ใหม่
reset ด้วยการถอดปลั๊กไม่หายก็จะใช้ OBD เสียบไล่ reset
ค่าใช้จ่ายถ้าสมมติตัวนี้เสียประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้าตัวนี้เสียนะฮะทำควบคู่กันก็อยู่ประมาณ 3,500 อะไรประมาณนี้ครับผม
3,500 โห save กว่าประหยัดไป
แต่งานเราก็การันตีให้นะครับแต่ถ้าโอเคถ้าทำจุดนี้ไม่จบกล่องจะต้องเปลี่ยนเงี้ยตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรไปประมาณนี้กล่องก็ประมาณถ้าต้องเปลี่ยนถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนนะฮะมือสองก็ลูกประมาณ
เป็นกล่อง
6,000 กว่าบาท 6,500 ประมาณนี้ครับ
6,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ
แต่โดยมากก็จะจบนะฮะไม่ค่อยถึงก็เปลี่ยนกล่อง
โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปดูในร้านได้ไหมครับพี่
ก็ ได้ครับได้ฝากร้านก็คือสำหรับรถยุโรปจะเป็นเบนซ์หรือ BM นะฮะหลายๆรุ่นอย่าง BM คันนี้นะครับมาทำในส่วนของเซ็นทรัลล็อก
ครับ เซ็นทรัลล็อก
กับระบบกรอนดูด
อ่า
นะฮะมันเสียได้2จุดบางทีเสียเซ็นทรัลล็อกแล้วก็มีชุดซ่อมสำหรับเซ็นทรัลล็อกนะครับบางทีกรอนไม่ดูดเราก็มีชุดซ่อมสำหรับ
อ่า อันนี้ประตูดูดด้วยอันนี้
อันนี้ก็
528i ตัวท็อปสุด
ใช่ครับ
ตัวท็อปประตูไม่ดูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้คือซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมกำลังอันนี้ไล่ประกอบแล้วที่มา
โอเค
<laughs> ครับ
งั้นฝากร้านนิดนึงครับพี่ร้านอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่แถว สนามสุปัตเตมีปากทางถนนลำลูกกานะฮะปากทางถนนลำลูกกาถ้ามาจากฝั่งรังสิตก็จะผ่านผ่านเซียรังสิตมาถึงสนามทูปะเลี้ยวซ้ายเข้าข้างสนามทูปะเข้าเรียกถนนลำลูกกา
ชื่อร้านอะไรครับพี่
TM Auto and Sound
ชื่อขอเบอร์ที่ร้านหน่อยครับ
เบอร์ที่ร้านนะครับ 0811033867 อันนี้เบอร์ตรงผมเลยนะฮะแล้วก็เบอร์ที่ร้านก็จะเป็น
อ่าฮะ
02 992 79 7994
เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับรับอะไรนะพี่อีกทีนึงซ่อมอะไรได้บ้างครับพี่
แต่ ครับผม เซ็นทรัลล็อกรถยุโรปนะฮะ ระบบกรอนประตูดูดกระจกไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าม่านไฟฟ้าซันรูฟนะฮะ
เอาง่ายรถยุโรปซื้อ 10 กว่าปีแบบที่ผมขายในช่องเนี่ยคือมีปัญหามาหาหลังพี่ได้เลย
ครับผม ได้เลยครับเราซ่อมตั้งแต่นู่นเลยครับ W1 ถ้าเป็นเบนซ์ก็ W123 ขึ้นมายันตัวปัจจุบันเลยฮะ E250 ที่เมื่อเช้าที่ซ่อมเซ็นทรัลล็อกไป
โอเคครับได้ครับงั้นขอบคุณมากนะครับพี่
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ KNOW Name พาเอารถมาซ่อมนะครับ พาถึงแหล่งเลยนะว่ามีคนถามผมค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าอยากได้เบนซ์เก่าๆเนาะแต่กลัวเรื่องบำรุงรักษาเรื่อง โดยเฉพาะถุงลมนะครับ ประตูเปิดปิดนะครับ ที่เป็นประตูดูดนะ แล้วก็พวกระบบเซ็นทรัลล็อกทั้ง Toyota Alphard Vellfire นะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เราพามาถึงแหล่งแล้ว ก็ใครมีอะไรก็ถามพี่เขาได้เลยนะครับ และอยากให้เราพาไปซิ่ง แล้วก็ไปซ่อมอะไรที่ไหนอะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ฝากแบ่งปันจะได้เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ